แต่ดัชนีเมื่อวานนี้ก็หลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ลงมา เราเป็นห่วงไหมครับ หรือว่ายังเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังแข็งแรงอยู่
คือถ้ามองกันระยะยาวนะครับผมก็มองว่ายังน่าสนใจนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์สักตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับแรงซื้อต่างชาติค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเข้ามาเก็งกำไรกับประเด็นเรื่องของค่าเงินนะครับทำให้ค่าเงินบาทเคยไปอ่อนค่าที่ สามสิบแปดจุดห้า นะครับตอนนี้ลงมาที่ สามสิบห้าจุดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ณวันนี้นะครับผมมองว่าเงินบาทนะครับจะเริ่มอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับด้วยเหตุผลในต่างประเทศนั่นคือสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีการรายงานตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพราะว่าเป็นการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะทั้งยอดค้าปลีกที่เป็นทั่วไปนะครับแล้วก็ยอดค้าปลีกยกเว้นกลุ่มออโต้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
ชัดเจนก็คือว่าเศรษฐกิจนะครับของอเมริกาในเชิงของภาคการบริโภคนั้นมีการฟื้นตัวรวมไปถึงตัวเลขของตัว mortgage loan นะครับของทางอเมริกาประจำวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็คือสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์เนี่ยปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่ดอกเบี้ยนั้นมีการปรับลงนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็เหมือนกับว่าภาคการบริโภคของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะฟื้นตัวได้ได้ชัดนะครับทำให้ทาง จี ดี พี Now นะครับของเฟดสาขาแอตแลนตาเนี่ยได้มีการปรับเป้าหมายตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่ อันนี้เพิ่มขึ้นนะครับเกินกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมก็จะบอกว่าณตอนนี้นะครับในมุมของดอลลาร์นะครับที่อ่อนค่ามาก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับลงมาถึงหนึ่งร้อยห้า โดยประมาณนะครับก็น่าจะมีการ rebound ซึ่งก็ส่งผลต่อค่าเงินบาทนะครับที่อาจจะอ่อนค่าในอนาคตนะครับรวมไปถึงการเก็งกำไรกับประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับโดยเฉพาะตัวเลข จี ดี พี สภาพัฒน์จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สี่ที่สามนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือวันจันทร์หน้า
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้นะครับในวิวหลายๆค่ายก็บอกว่าดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เคยเพิ่มขึ้นไตรมาสสอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไตรมาสที่สามเนี่ยอาจจะประกาศถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในมุมของการเก็งกำไรก็เหมือนกับว่ามันรับข่าวระดับหนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะเกิด sell on fact ก็ได้นะครับในภาพของภาพใหญ่นะผมก็เลยมองว่าประเด็นเรื่องของแรงซื้อต่างชาตินะครับในช่วงนี้อาจจะหดหายไปนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการขายออกมานะครับแต่ว่าเน้นก็คือเพียงแค่ระยะสั้นครับ
อืม ค่ะ ถ้าเรามองการนะคะ ปัจจัยที่ตอนนี้เข้ามาดูในเรื่องของการสนับสนุนหุ้นไทยนะคะ ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจไทยที่เรารอสภาพัฒน์จะมีการประกาศกันด้วย แต่ว่าขณะเดียวกันสิ้นเดือนก็จะมีการประชุมของกนง.ด้วยนะคะ ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของบ้านเรามองยังไงกันบ้างคะ
ครับผมคือถ้ามองโทนเรื่องของดอกเบี้ยนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้ในภาพของต่างประเทศนะครับนั่นคือฝั่งของตัวอเมริกายุโรปนะครับหรือประเทศอื่นๆเนี่ยมีการปรับดอกเบี้ยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ประเทศไทยสังเกตว่าในช่วงนี้นะครับเงินเฟ้อก็เริ่มปรับลงนะครับผมคิดว่าก็สองจิตสองใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยนั้นจะขึ้น
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะมีบางท่านที่อาจจะเห็นเริ่มการคงดอกเบี้ยก็เป็นไปได้นะครับแต่ณจุดนี้นะครับผมคิดว่าความกังวลเนี่ยอาจจะมีไม่มากเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะว่าถ้า สมัยก่อนเนี่ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินบาทจะอ่อนค่านะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าเงินบาทก็อาจจะอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยผมมองว่าของไทยไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็คือว่าเริ่มจะมีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับผมก็เลยมองว่าการประชุมกนง.นะครับในช่วงของปลายเดือนนะครับหรือแม้แต่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยประจำเดือนตุลาคมนะครับซึ่งจะประกาศวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักของการเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะมีน้อยลงครับกับเรื่องของทิศทางของตลาดหุ้นครับ
ครับ หลายคนลุ้นว่าปลายปีอาจจะมีขึ้นแรงๆสักรอบหนึ่งสำหรับหุ้นไทยมีซานตาคลอสแรลลี่นะครับ พี่ต้นมองยังไงบ้างหรือว่าไปลุ้นปีหน้าน่าจะง่ายกว่า
ครับผมก็ ค่อนข้างจะมีโอกาสไม่ไม่มากเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะว่าคงต้องไปลุ้นกันปีหน้าเลยเพราะว่าเหตุผลอะไรก็คือว่าในช่วงนี้นะครับในภาพใหญ่นะครับของต่างประเทศเนี่ยดูสถานการณ์ก็เหมือนกับว่าทุกคนนะครับมองว่าทิศทางของการเกิด
ครับ
recession จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็คือเศรษฐกิจชะลอตัวแต่ว่าเงินเฟ้อก็ลดลงตามไปด้วยนะครับกับต่างของประเทศไทยผมว่าต้องลุ้นจีนนะครับ
ฮะ
<laughs> นะครับคงต้องลุ้นจีนว่าผมมี factor เดียวนะครับว่าหุ้นไทยจะปรับตัวได้ดีหรือไม่นะครับก็คือจีนจะเปิดเมืองไหมนะครับหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคของอสังหาริมทรัพย์จะมีไหมเพราะมันจะมาโยงมาที่ในเอเชียหรือประเทศใน emerging market นะอย่างที่คุณบอยถามว่าไทยจะกระดี้กระด้าเนี่ยผมคิด
ครับ
อืม
ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เป็นน้ำหนักที่มากนะครับผมต้องต้องมองว่าประเด็นของต่างประเทศคือจีนเนี่ยจะมีการเปิดเมืองชัดเจนหรือเปล่านะครับมันก็เลยมองว่าน่าจะเป็นช่วงของต้นปีมากกว่านะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นการเทรดแบบไซด์เวย์ไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ต้นขา แต่ว่าถ้าเรารอความหวังจากจีนตอนนี้เราก็จะเห็นสัญญาณของจีนนะคะ ทั้งโควิดที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงนโยบายที่เหมือนจะคลายล็อก แต่ก็ยังคงล็อกดาวน์กันอยู่ด้วยนะคะ อันนี้มันหวังได้ใช่ไหมคะสำหรับจีน
เอ่อก็คือว่าคือต้องมีความชัดเจนก่อนคือตอนแรกก็หวังไว้ในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
งั้นตอนนี้คือว่าผมก็เลยบอกว่าฝากความหวังนะคือถ้าเกิดตราบใดถ้าจีนยังไม่มีการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจที่ชัดเจนนะครับก็คือจำนวนโควิดที่ลดลงนะครับหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจนทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมคิดว่าโอกาสหุ้นไทยจะขึ้นได้ยากนะครับเพราะ
อือฮึ
อืม
นั้นก็เลยมองคือตอนนี้ผมพยายามจะอิงกับประเด็นเรื่องของ emerging market โดยรวมก็คือประเทศจีนนะครับว่าจะมีการฟื้นตัวได้ได้หรือไม่นะผมให้ความสำคัญกับจีนค่อนข้างมากนะครับถ้ามองในเรื่องของตลาดหุ้นไทยครับ
ครับ อ่า สั้นๆอาจจะเดายากแต่ในระยะยาว ยังไงซะจีนก็ต้องเปิดประเทศแน่ ถ้าหากเขาเปิดจริงไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามแต่หุ้นกลุ่มไหนน่าจะได้ประโยชน์หุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจครับพี่ต้น
ฮะคือถ้าเผื่อจะซื้อถือยาวไปเลยนะครับถ้าซื้อแต่ถือยาวไปเลยเนี่ยผมมองว่าภาคที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับนั่นคือวัสดุก่อสร้างนะ
ค่ะ
อืม
ครับจะดูน่าสนใจ
ครับ
นะครับเพราะเหตุผลก็คือว่าถ้าจีนมีการเปิดเมืองซื้อส่วนหนึ่งแล้วก็กระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ดีขึ้นเนี่ยราคาวัสดุก่อสร้างก็จะปรับตัวได้ดีนะครับผมก็เลยมองว่ากลุ่มนี้ดูน่าสนใจในใน
ครับ
long ใน long term นะครับก็คือว่าถ้าจีนเปิดเปิดเมืองจริงนะครับหรือในภาพของตัว commodity นะครับโดยเฉพาะกลุ่มสายของตัวโลหะอุตสาหกรรมนะครับก็จะดูน่าสนใจนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าพูดต่างกันนะเมื่อกี้พูดถึงภาพระยะยาวนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
อืม
ภาพระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นที่ปลอดภัยนะครับจะดูน่าสนใจซึ่งวันนี้เราแนะนำหุ้นของตัว บี ซี เอส นะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับด้วยเหตุผลก็คือว่า ส่วนหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ไตรมาสที่ที่สามเนี่ยเขาโดนตัดจำหน่ายในเรื่องของตัว โควิดโมเดอร์นานะครับทำให้ขาดทุนเยอะนะครับแต่ไตรมาสที่สี่นะครับตัวของคนไข้ต่างต่างประเทศนะครับเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยคิดว่าประเด็นเรื่องของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยอาจจะเด่นกว่าบำรุงราษฎร์หรือ บี ดี เอ็ม เอส ในอนาคตนะครับวันนี้ก็เลยแนะนำหุ้นของ
ครับ
บี ซี เอช นะครับหรือในภาพของหุ้นเมื่อกี้แต่ไปที่เกี่ยวข้องกับหุ้นวัสดุก่อสร้างนะครับแนะนำหุ้นของดูโฮมนะครับวันนี้ก็ไว้สองตัวคือ บี ซี เอช และก็ดูโฮมครับ
อืม
ค่ะถ้าเรามองการภาพระยะสั้นในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเห็นทั้งในเรื่องของปัจจัยที่เราติดตามกันรวมถึงหุ้นแนะนำต่างๆกันด้วย สั้นๆค่ะ การประชุม เอเปก นักลงทุนพอที่จะมีความคาดหวังในตลาดหุ้นด้วยไหมคะ
ฮะผมคิดว่าในตอนนี้นะครับก็คือมีความหวังว่าเขาจะออกมาและข่าวจะให้ออกมาเป็นในทางไหนนะครับผมคิดว่าเมื่อเช้าเมื่อวานก็ดูนะครับในเรื่องของประเทศจีนนะครับโอ้ขบวนเขาใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับปฏิภาณที่บริษัทด้วยนะครับก็แสดงว่าน้ำหนักตอนนี้นะครับผมคิดว่าความสำคัญนะครับกับกระดิกความกระดิกกระดาความของหุ้นไทยจะกลับมาดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าต้องดูว่าความสัมภาษณ์ของผู้นำจีนนั้นจะออกมาอย่างไรครับ
อืม ครับ อ่าได้
อืม
ถ้าขบวนผ่านหน้าออฟฟิศพี่ต้น เดี๋ยวฝากพี่ต้นถามคุณสีจิ้นผิงซะหน่อยนะครับ ว่าเมื่อไหร่เปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับวันนี้
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ